ครับ พามาดูวิธีหาปลาซิวของผมนะครับ นี่ผมขึงข่ายรอบสองนะ อันนี้รอบแรกนะครับ จมหมดแล้วนะ คือผมจะเลือกพื้นที่ที่มันเป็นแบบ เป็นซอกเข้ามาแบบนี้นะครับ ปลามันก็จะเข้ามาฝนรินๆแบบเนี้ย ปลามันจะเข้ามา นี่ยังอยู่นะครับ ปลายังเยอะนะครับ ยังไล่ออกไม่หมดนะครับ ผมก็ขึงไป ก็ไปเดินไล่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 นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ อันนี้ขึงข่ายซ้อนนะครับ กันมันออกไปหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ นี่ฮะ โอ้ยปลดยังไงหมดนะฮะ ดู ดูครับ โอ้โห นี่ฮะ อยากกินต้องได้กินครับปลาซิวครับ นี่ครับทั้งแถบเลยนะครับ ดูครับ ครับ ทั้งแถบครับ นี่มีฝูงหมดฝูงนะฮะ ได้หมกแน่นอนครับ นี่ครับ โอ้โห ตรงนี้ขาดนะครับ ขาดแค่นี้ติดนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยว ขอเก็บกู้ก่อน ดูครับ นี่ฮะ แน่นๆครับ ปลาซิวนะครับ ตัวสวยๆครับ มีไซส์เกือบนิ้วมือนะฮะ ไซส์นิ้วมือก็มีนะ นี่ ดู แน่นๆ แน่นๆ อือหือ อือหือ ผ่านไม่ผ่านดูเอาเองครับ